สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้เนื้อหาของรายการเจาะใจเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก สิ่งที่ทุกคนในโลกถวิลหาและคิดว่าจะต้องเจอและก็มีคำนิยามมากมายเกี่ยวกับสิ่งนี้หลายคน มีความรู้สึกหรือบรรยายแตกต่างกันไปแต่ความรักที่เราพูดถึงเนี่ยมักจะมีคนพูดว่า เป็นสิ่งที่คาดเดาได้กับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้คาดเดาได้หมายถึงว่าพอเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวคนนี้ก็จะรักคนนั้นแล้วก็จะเป็นอย่างงู้น แต่วันนี้รายการเจาะใจจะนำเสนอความรักที่คาดเดาไม่ได้คาดเดาไม่ได้เป็นยังไงเป็น ความรักที่เหมือนซีรีส์เกาหลี เหตุการณ์นี้นะครับถ้าใครติดตามกระทู้ของพันทิปเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะฮะกลางปีที่แล้วจะรู้สึกว่านี่มันเรื่องแต่งนี่มันนิยายหรือนี่มันเรื่องจริง เป็นเรื่องของหนุ่มสาวสองคน รักกันมากกำลังจะแต่งงานแล้วก็ชวนกันไปเที่ยวเกาหลี อยู่ๆฝ่ายผู้ชายก็เกิดเป็นอะไรไม่รู้หมดสติไปหยุดหายใจ ฝ่ายหญิงก็ยื้อให้หมอต้องรักษาอย่าให้เขาเป็นอะไรไป แม้ว่าจะเหลือเพียง 1% ของการรอดชีวิตหมอก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอะไรไว้ ก็ช่วยเหลือจนฟื้นกลับขึ้นมาพอฟื้นกลับขึ้นมาปั๊บ ผู้ชายสูญเสียความทรงจำไปหมดเลย จำไม่ได้ว่าผู้หญิงตรงนี้เป็นใครจำแฟนคนที่ช่วยเหลือเราไม่ได้ ดันไปจำแฟนเก่าได้เท่านั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้ทั้งชายหนุ่มและหญิงสาวอยู่ในรายการเจาะใจครับคุณอุไรวันและคุณธีรพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆนี่เป็นเรื่องราวที่อยู่ในกระทู้ของพันทิปเพราะใครลงฮะใครเอาไปลง
เพื่อนของ
เพื่อนของคุณอุเอาไปลงไว้เพราะ
ใช่ใช่ จะได้มีแรงสนับสนุนช่วยเหลือทางด้านค่าใช้จ่ายอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะเพราะว่ามีปัญหา
ครับ
คือเรื่องเงินเลยค่ะหลักๆใช่
คือไปเจ็บป่วยในต่างชาติ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีความช่วยเหลือเรื่องเงิน
ใช่ค่ะประเด็นหลัก
เรื่องกำลังใจ
ใช่
ครับ
หลายๆเรื่อง
ใช่
เรื่องใหญ่คือเรื่องเงิน
ใช่ค่ะ
นะฮะอ้าวเดี๋ยวเราจะฟังกันดูว่า ชีวิตรักแบบนี้ เป็น <laughs> นี่ที่ผมเล่าไปมีอะไรไม่เป็นจริงบ้างไหมมีอะไรเกินเลยไหม
ไม่มีค่ะ
อืม
เหมือนเป๊ะเลย
ครับ
ค่ะ
ฟื้นมาจำไม่ได้แต่จำแฟนเก่าได้ที่ไม่ใช่เรา
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราโกรธไหมถามจริงมีสักแวบปึ้ง
ก็
ไม่น่าช่วยให้มันฟื้นเลย
<chuckles>
มีไหม
ไม่โกรธค่ะแต่ว่ารู้สึก เสียใจ
มาเสียใจ
ค่ะ
แล้วจริงๆเหมือนเกาหลีมากกว่านั้นนะครับมีความพยายามจะไปติดต่อในเมื่อเธอจำฉันไม่ได้เธอจำคนนั้นได้จะไปตามคนนั้นมาจะได้มาช่วยให้เธอฟื้นความจำงี้ฮะ โอ้โหแม่พระชัดๆ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเริ่มจากเล่าให้ฟังถึงสถานภาพของทั้งคู่ก่อนฮะรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
รู้จักกันตอนม.3 ค่ะตอนนี้เรียนปริญญาโทกำลังจะจบค่ะ
กำลังจะจบปริญญาโทอ่ะ
ค่ะ
ยังไงอีก
แล้วก็คบกันถึงม.6 ค่ะพอสักประมาณ ต้นเทอมอะค่ะก็เลิกกันไป
เดิมอยู่จังหวัดอะไรครับ
พิษณุโลก
พิษณุโลกครับ แล้วคือ
คนพิษณุโลกทั้งคู่
ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ม .6 ก็คือครอบครัวผมต้องย้ายไปอยู่ที่นครพนม ผมก็เลยต้อง ตามไปด้วยครับแล้วก็เลยทำให้ห่างกับอูเขา
ถ้าหัวโบราณหน่อยจะบอกว่ามันไม่น่าเป็นแฟนกันตั้งแต่ม.3 แล้วล่ะ มันก็เร็วไปนิดนึงเนาะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ
โอเค
ใช่
ก็ม.6 ก็ห่างๆกันไปก็เลิกกันไป
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อมาเจอกันอีกที
อ่า2 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเขาก็กลับมาทาง มาเที่ยวที่บ้านก็คือพิษณุโลก
ครับ
แล้วทราบข่าวว่าแม่เขาไม่สบาย เราก็เลยติดต่อกัน
ครับ
ตลอดเริ่มถี่ขึ้น
ครับ
แล้วก็แม่เขาก็เสียเป็นมะเร็งเสียชีวิต
อ๋อ
ค่ะก็เลยมีความรู้สึกเห็นใจเขา
อ๋อ ฮะ
ก็เลยคบกันเรื่อยๆจนตกลงว่าเออเราคบกันประมาณช่วง2 ปีหลังก่อนที่เขาจะป่วย
มีโครงการจะแต่งงานเลยไหมหรือยังไงตอนนั้นรักกันมา2 ปี
ตอนนั้นก่อนที่จะไปเกาหลีก็คุยกันค่ะเพราะสิ้นปีนั้นนะคะปีที่แล้ว
ครับ
ว่าจะแต่งงานกันสักประมาณหน้าหนาวประมาณธันวา
ครับ
ก็
ตอนนั้นประมาณเดือนอะไรที่จะไปเกาหลี
มิถุนาค่ะมิถุนา
มิถุนา อ่าฮะ
ก็คุยแล้วก็พอดีมันมีไปที่ทางมหาลัยจัดไปดูงาน
ครับก็คือนักเรียน
เป็นกรุ๊ปนักเรียน
คณะกลุ่มนี้
ใช่
ซื้อทัวร์ให้ทัวร์มาบริการ
ใช่ ใช่
หามัคคุเทศก์มาหาที่พักหาอะไรให้
ใช่ใช่ค่ะ เราก็เลยชวนเขาไป
อ่า ครับ
ก็คือมองหนึ่งมองว่าคงโอกาสที่จะไปต่างประเทศมัน
มันน้อย
ใช่ค่ะก็เลยอยากให้เขาไปเห็นในสิ่งที่เราได้เห็น
ก็ฟังดูดี
อือฮึ
ดีหมดเลย
พอ ค่ะ
ไปปั๊บ
ก็ลงไปพอถึงที่ไปดูงานไปกรุงโซลไป สามสักประมาณ3ที่อะค่ะ
ครับ
3ที่แล้วก็พอจะไปเกาะนามิเนี่ยระหว่างทาง ก็เกิด accident เขาก็หัวใจวายเฉียบพลัน
โดยไม่ได้มีอะไร
ใช่
บ่งบอกมาก่อนเลย
ไม่มี ก็คือนั่งคุยอย่างงี้
มี เดี๋ยวพื้นฐานร่างกายคุณเป็นคนอะไรยังไงครับ
แข็งแรงครับออกกำลังกายเป็นประจำครับแทบจะทุกวันเตะบอลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตลอด
เตะฟุตบอลเป็นประจำแข็งแรง
ครับ ครับ
ออกกำลังกาย
ครับ
ในครอบครัวมีประวัติเกี่ยวกับโรคหัวใจไหมครับ
อ่าไม่มีครับไม่มี
ไม่เคยเท่าที่จำได้ไม่เคยมี
ครับ
ฟังดูก็ไม่มีอะไร
ครับ
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรไหมครับ
นิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้ก็เลิกหมดแล้ว
ตอนนู้นสิตอนนู้นตอนนี้ต้องเลิกแล้วล่ะไม่เลิกก็ตายแล้วล่ะ
อ๋อแต่ตอนนั้นมี <laughs> ก็คือตอนนั้นก็
ฮะ
มีบ้างนิดหน่อยครับแต่ไม่เยอะ
แต่ไม่เยอะก็ฟังดูเหมือนเกณฑ์คนไทยปกติ
ครับ ครับทั่วไปเลยครับปกติเลย
เที่ยวมันเดือนเหนื่อยหรือมันอะไรไหมมัน แบบ
น่าจะด้วย
เหน็ดเหนื่อยจากอะไรยังไงไหมบางหรือบางคณะทัวร์เขาจัดรายการเข้มข้นมาก
<chuckles>
คือจากที่อูเดาว่า คือหนึ่งบนเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้พักผ่อน แล้วพอลงเครื่องมาเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้พักไม่ได้เข้าที่พักเลยก็คือเขาก็ไปตามโปรแกรมเขาเลย
ครับ
เราก็เดินขึ้นเขาด้วยซึ่งไปคล้องกุญแจ Lock Love อะค่ะ
อ๋อไอ้นี่
อืม
โซลทาวเวอร์ใช่
อีกแล้วผมเคยไปแล้ว
<chuckles>
จ้ะ
พอคล้องเสร็จปุ๊บเรา
ไม่รู้มันจะล็อกคนคิดเป็นคนไขกุญแจคุณเชื่อ
<chuckles> น่าใช่
จ้ะ
<laughs> พอก็ไปก็เชื่อตามความเชื่อของเขาเออ
อ้าวไม่เป็นไรทำแล้วสนุกเพลินก็
ใช่
อืม
ทำไปเถอะอ่าฮะ
ก็ทำรู้สึกดีนะคะ <chuckles> ก็ลงมาก็จะไปเกาะนามิอะค่ะก็เกิดเรื่อง
อ่า ดี ก็คือเที่ยวลงมาปั๊บลงจากเครื่องบินก็เที่ยวต่อไปเรื่อยๆมีเหนื่อยมีอะไรไม่มีอะไรเลย
ใช่
ไม่มีครับตอนนั้นปกติเลย
นี่คือความจำเป็นที่ใครสามารถรู้ตัวได้ว่าเรามีโอกาสเสี่ยงกับโรคหัวใจนี่ต้องระวังเลยนะฮะ
อืมครับ
แล้วอยู่ๆอาการคือยังไงครับคุณอุ๊
ก็คือเรานั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะระหว่างทางก็เข้าช่วงเข้าอุโมงค์พอดีในรถบัสค่ะ
ในรถบัสเหรอหรืออะไร ในรถบัส
พอหันมาอีกทีก็คือเขาเหมือนเกร็งมืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาพยายามเอนมาอย่างเงี้ยค่ะหาเราทำใช่
มีอาการเกร็ง มือ
จะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเขาแกล้งตอนแรกค่ะแต่พอเห็นมือปุ๊บไม่ใช่ละก็เลยเรียกแบบพี่ป้อมพี่ป้อมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีไกด์มีพวกพี่ๆที่ไปด้วยกับกรุ๊ปทัวร์นะคะเข้ามาทำการปั๊มหัวใจแล้ว
ครับ อ่าฮะ ปั๊มหัวใจเพราะว่าอะไรหัวใจหยุดเต้นเหรอ
หัวใจกำลังจะหยุดเต้นค่ะแล้วระหว่างนั้นที่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นคนกำลังใกล้ตายเพราะว่าสีผิวหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นฟืบอย่างเงี้ยเลยค่ะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนแบบจากเป็นสีมีเลือดอย่างเงี้ยค่ะซีดไปเลยทันตาเห็น
อ่า ขาวซีด
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือกำลังจะเสียชีวิต
ใช่ค่ะ ก็
แล้ว
หัวใจหยุดเต้นแล้วอะค่ะก็สักประมาณ10นาทีได้ก็อันตรายอยู่
อ่า
พอไปถึงแพทย์เขาก็ช่วย ใส่ท่อเครื่องหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทันแต่ว่าพอไปเอกซเรย์เสร็จปุ๊บก็แจ้งว่าก้านสมองบวม
อืม
ค่ะโอกาสฟื้น 1% ถ้าฟื้นแล้ว ไม่เป็นเหมือนเดิม
โอกาสฟื้นมีแค่1%
ใช่
กับ2คือฟื้นขึ้นมาก็ไม่เหมือนเดิม
ใช่ก็คืออาจจะพิการ
อาจจะกลายเป็นผักกันกลายเป็นอะไรอย่างนั้นไป
หรือไม่ก็เจ้าชายนิทรา
เจ้าชายนิทราอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะสมองขาดออกซิเจนนานแล้ว ตอนนั้นคืองงไหมครับอยู่ๆอยู่ดีๆกลายเป็น ความสุขกลายเป็นความทุกข์แบบ
ใช่
แป๊บเดียว
ก่อนอาการจะกำเริบอะค่ะเราคุยกันว่า
อ่า
happy ไหมมีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า happy มาก
เออหรือ happy มากไป
<laughs> happy มากเราก็มาจุด down สุดเลย
อืม
ของตัวอูเอง
อ่าฮะ
มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
แปลว่าหลังจากนั้นคุณก็กลายเป็นผู้ดูแลที่งงๆว่าทำไมชีวิตจากการมาเที่ยวกับทัวร์กลายเป็น
อัลไซเมอร์เหมือนกัน ใช่
อะไรก็ไม่รู้
ใช่คือ งงไม่รู้ว่า
ต่างชาติต่างภาษาต่างที่ ไม่รู้จักใคร
เคว้งไปหมด ตั้งสติตัวเองไม่ได้เลยตอนนั้นแบบกระดูกนี่เหมือนเย็นมาก
คุณคิดว่าเขาจะตายไหม ตอนนั้น
ตอนนั้นไม่อยากคิด
ยังไงต่อครับในเมื่อคนหนึ่งอยู่ในเครื่องช่วยหายใจแล้วหมอบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์เดียวที่จะฟื้นขึ้นมาแล้วคุณจะทำอะไรต่อไปยังไง
ตอนนั้น เขาบอกว่า คุยกับอูว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
ครับ
มาก ซึ่งแจ้งยอดตอนนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะจ่ายคือไม่มีปัญญาจ่ายได้แน่
ครับ
ก็เลย ทางคุยกับทางญาติเขาสรุปก็คือให้ถอดเครื่อง
มอบอำนาจให้คุณเป็นเจ้าของค่าย เป็นผู้มีสิทธิ์
ใช่ทำทุกอย่างจนเผาเขาแล้วก็นำอัฐิกลับ
นี่คือประเมินแล้วว่าไม่รอด
ใช่ค่ะจากคำพูดของคุณหมอ
จากที่คุณหมอวิเคราะห์โอเคเสร็จแล้วไงต่อครับแล้วคุณถอดไหมครับ
ไม่ถอดเพราะตอนนั้น มันรับไม่ได้ค่ะ มันรับไม่ได้กับ เวลาเราไปอ่ะเราเดินไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลากลับเราต้อง ถือกระดูกจาก คนที่เรารัก กลับมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ความทรงจำของผมที่มีตอนนั้นคือเราเลิกกันแล้ว แล้วผม
แล้วมาเยี่ยมเราทำไมสมมุติคุณไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลยแต่มีคนบอกว่าคุณลืมไปจริงๆคุณน่ะรักเขามาก
อืม
แล้วคุณจะกลับมารักเขาได้ไหม
คงไม่ได้แหละครับ
คือการได้ดูแลคนที่เรารักและเห็นเขามีชีวิตอยู่ อย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ ก็อยากจะให้เข้าร่วมโครงการนี้กันเยอะๆนะครับ นั่นก็คือโครงการ SCG VGen นะครับอาสายั่งยืนนั่นเองเป็นโครงการดีๆที่ทำเพื่อสังคมด้วยนะครับ ก็อยากทำเพื่อสังคมก็มาเข้าร่วมโครงการนี้กันครับ เรามาช่วยกันครับ